ผลวิจัยนะคะเขาบอกว่าคนที่ร้องเพลง หรือ เล่นเครื่องดนตรีนะคะจะเป็นคนที่สุขภาพจิตดีเป็นคนที่ฉลาดนะคะเนื่องจากว่าระหว่างที่เราร้องเพลงนะคะหรือเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยจิตเราจะได้ฝึกสมาธินะคะแล้วก็เซลล์สมองเนี่ยมันจะเชื่อมโยงแตกตัวทำงานแบบ โหยิ่งใหญ่มากอะในระบบตอนที่นักดนตรีอาจจะนิ่งๆอย่างเงี้ยทำแบบ สีไวโอลินหรือเป่าขลุ่ยนิ่งๆค่ะแต่รู้ไหมคะว่าเซลล์สมองเขาอะกำลังแบบสื่อไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บทำงานแบบเป็นระบบระเบียบมากเลยแล้วก็ทำให้ความคิดอะไรของเขาอะค่ะ มันจะเชื่อมโยงกันนะคะ แล้วการที่คนเราอะค่ะมีงานทำไปจนสิ้นอายุขัยนะคะการรู้สึกว่ามีคุณค่าในตัวเองอะค่ะ อายุยืนนะคะ การป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอะก็จะน้อยนะคะ แล้วยิ่งงานที่ทำอะค่ะอัปเกรด สมองอะสมองเราก็คือเหมือน อะไรอะ Microsoft เหรอ ที่แบบว่าเป็นตัว power ในการขับเคลื่อนร่างกายของเราความคิดการกระทำอะไรต่างๆของเราด้วยนะคะ สัมพันธ์กับจิตใจของเราด้วยเพราะจิตเราก็จะเป็นตัวบังคับ ทุกอย่างในร่างกายเราอีกทีหนึ่งนะคะนั่นแหละค่ะ งานที่สามารถอัปเกรดความคิดการกระทำอัปเกรดทักษะการสร้าง connection ทักษะของมนุษย์ได้นะคะก็จะยิ่งดีเลยค่ะยิ่งแก่จะยิ่งฉลาดขึ้นแล้วก็ยิ่งเก่งคนนะคะคนที่เก่งคนนะคะก็จะอยู่ในโลกนี้ได้ง่ายนะคะแล้วทำมาหากินก็ง่ายขึ้นนะคะ อาชีพที่ ได้ครบวงจรในความคิดของข้าเจ้านะปัจจุบันนี้อาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะเพราะตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยคุณจะต้อง สร้าง connection ใหม่ๆแล้วคุณต้องมีทักษะในการเข้าคนในการสร้าง connection นะคะ แล้วก็ คุณอยู่ไปอยู่มาคุณจะอ่านความรู้สึกคนออกอ่านความคิดคนออกนะคุยโทรศัพท์เนี่ยจะรู้ว่าฝ่ายโน้นกำลังคิดอะไรหรือการคุยกันเนี่ยก็จะเข้าใจว่าความรู้สึกของฝ่ายนั้นรู้สึกยังไงกำลังคิดอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดจากประสบการณ์ที่เราได้เจอคนเยอะ มากๆเลยนะคะ <laughs> แล้ว ทำงานตรงไหนก็ได้อย่างข้าเจ้าเนี่ยใช้ออนไลน์ในการหาลูกค้าตั้ง15ปีที่แล้วนะคะค่ะเนี่ยวันนี้ข้าเจ้าก็สอนตัวแทนอยู่ที่เชียงรายนะคะเนื่องจากกลับกรุงเทพไม่ได้นะคะรันเวย์บินไม่ได้นะคะ